จะพูดถึงวัดวัดหนึ่งให้คุณผู้ฟังได้ฟังค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้กันกับกรุงเทพนี่แหละ บีเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยไปมาแล้วก่อนที่วัดนี้จะดัง หลายคนได้ไปชิลกันแล้วในวันหยุดสั้นๆ อย่างวันเสาร์อาทิตย์ นั่นก็คืออัมพวาสมุทรสงครามค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่เที่ยวที่นี่เยอะมาก นอกจากตลาดน้ำอัมพวา วันนี้บีจะพาคุณผู้ฟังไปกันที่วัดบางกุ้ง วัดสวยอยู่ในจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นอีกวัดหนึ่งซึ่งมีโบราณสถานสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวค่ะ วัดบางกุ้งเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังเป็นวัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งทางประวัติศาสตร์บ้านเรา ตั้งอยู่ในอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็ไม่ไกลกันกับตลาดน้ำอัมพวาอีกด้วย ตามประวัตินะคะว่าเอาไว้ว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ก็คือช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2308 ได้มีกองทัพพม่าค่ะ ยกทัพเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระเจ้าเอกทัตท่านก็เลยรับสั่งให้หัวเมืองปากใต้ ยกกองทัพเรือมาตั้งค่ายกำแพง ล้อมวัดบางกุ้ง ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบางกุ้ง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม แล้วก็เลยเรียกกันว่าค่ายบางกุ้งนั่นเองนะคะ กองทัพพม่ายกทัพเข้ามาตามลำน้ำแม่กลองค่ะแล้วก็บุกลงมาจนถึงค่ายบางกุ้ง
มันมีเหตุเกิดขึ้นมามันก็เลยต้องมีบทที่ ต้องปฏิบัติ
โดยที่กองทัพของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
เรามันก็จะต้อง เหมือนกันไปหมด
ไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ ค่ายบางกุ้งก็เลยแตก
ไปปล่อยปละละเลยก็ไม่ได้
หลังจากนั้นนะคะพม่าก็ตีกรุงศรีอยุธยาแตก
ก็เลยต้องมีเจ้าที่เพิ่มเติมเสริมขึ้นมา
ราวๆปี 2310 ค่ายบางกุ้งเองก็เลยต้องตกอยู่ในสภาพ
ฉะนั้นแล้วเราก็ขอความร่วมมือกัน
ซึ่งเป็นค่ายร้าง
นะครับ ในการร่วมด้วยช่วยกันในการปฏิบัติ
ทีนี้ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงกอบกู้เอกราช แล้วก็สถาปนากรุงธนบุรี ท่านก็โปรดให้ชาวจีนเนี่ยรวบรวมสมัครพรรคพวก มาตั้งกองทหารรักษาค่ายเก่าที่บางกุ้ง จึงเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าค่ายจีนบางกุ้งนั่นเองค่ะ สำหรับจุดเด่นของวัดบางกุ้งเนี่ยนะคะมันจะแตกต่างกันกับวัดอื่นก็คือมีโบสถ์ปรกโพ ซึ่งเป็นโบสถ์ของวัดที่ถูกต้นไม้ใหญ่4ชนิดเลยคลุมอยู่ นั่นก็จะมีต้นโพ ต้นไทรต้นไกรแล้วก็ต้นกร่าง ถือเป็นโบสถ์ในต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็คาดว่าน่าจะมีอายุราวๆ200 กว่าปีเลยค่ะ อีกทั้งโบสถ์ไม่มีช่อฟ้า ไม่มีใบระกาตามแบบวัดไทยทั่วไป รากไม้เหล่านี้ เป็นตัวช่วยยึดโยงให้โบสถ์นั้นยังคงรูปได้อย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียว นอกจากนี้นะคะ ตรงหน้าบันก็ยังมีลวดลายพันพฤกษาประดับด้วยเครื่องถ้วย ซึ่งมีลักษณะเฉพาะของศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายทำให้วัดบางกุ้งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกที่หนึ่งของสมุทรสงคราม แล้วก็ยังถือได้ว่าเป็นหนึ่งในที่เที่ยว Unseen Thailand ด้วยค่ะ